ในอดีตฮ่องเต้และคนในราชวงศ์จิน นิยมดื่มชาชนิดหนึ่งเรียกว่า ชาผู่เอ๋อ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งชา เพราะมีสรรพคุณต่างๆมากมาย ดังนี้ ละลายไขมัน ควบคุมน้ำหนัก ขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดน้ำตาล ไขมัน และความดันในเส้นเลือด ทำให้เลือดสะอาด ต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งและลดการแพร่กระจายของโรคมะเร็ง เคลือบ ดูแลกระเพาะอาหาร และทำให้ขับถ่ายสะดวก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต่อต้านไวรัสและแบคทีเรีย ชะลอความชรา และทำให้ผิวพรรณสวยงาม ทดลองดื่มเพื่อพิสูจน์ ชาผู่เอ๋อของลองริช ซึ่งเป็นเครื่องดื่มสุขภาพในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันแปด ได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า หก ถึง เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท ลองริช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช